สวัสดีครับ ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุธและเพื่อนนะครับ ในรายนี้เรามาถึงคลิปที่ 4 ใน เรื่องของแนวข้อสอบ สมรรถนะในการเตรียมตัวเข้ารับการสรรหา ในสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเภทอำนวยการท้องถิ่นในตำแหน่งผู้อำนวยการกองในระดับต้น ใน ระดับกลางในระดับสูงแล้วก็ในประเภทบริหารท้องถิ่นตำแหน่งรองปลัดในระดับกลาง ตำแหน่งปลัดในระดับต้นในระดับกลาง ในระดับสูงขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 4 แล้วครับ ท่านสามารถที่จะดาวน์โหลดเอกสารประกอบการชมคลิปนี้ได้ด้วยการสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขณะนี้นะครับ หากท่านเข้ามาภายหลังแล้วไม่เห็นเอกสารท่านก็ทักมาว่าขอ เอกสารประกอบ การชมคลิปที่ 4 ในเรื่องของสมรรถนะนะครับเราส่งให้ท่านในกลุ่มไลน์นี้เท่านั้นนะครับ ในเรื่องของสมรรถนะเนี่ย ใน คำว่าสมรรถนะก็คือสิ่งที่ เป็น เรื่องที่อยู่ในตัวตนของท่าน การ ใช้สมรรถนะในการบริหารนั้นถือว่าเป็นการใช้ศิลปะในการบริหาร สมมติว่าท่านไปเจอคำถามในห้องสอบ ที่ถามถึง เรื่องราวต่างๆซึ่งในห้องสอบนั้นอาจจะเป็นการจำลองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หรือคาดว่าจะเกิดขึ้นในแต่ละองค์กรในแต่ละหน่วยงานแล้วให้ท่านใช้ สมรรถนะหรือว่าใช้ศิลปะ ในการบริหารในการดำเนินการในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น อย่างในคำถามที่1นี้นะครับคำถามนี้เนี่ยได้ถามถึงกรณีที่ เจ้าหน้าที่ที่รับเรื่องราวร้องทุกข์ เจ้าที่ได้แก้ไข ปัญหาที่เป็นเรื่องราวร้องทุกข์ แต่ไม่ได้รายงาน ในส่วนที่แก้ไขได้ แต่ส่วนที่แก้ไขไม่ได้เนี่ยได้รายงาน ท่านจะดำเนินการอย่างไร ข้อนี้นะครับหลักในการทำความเข้าใจในการนำเอาหลักในการทดสอบสมรรถนะไปใช้เนี่ย ส่วนหนึ่งมาจากทฤษฎี เช่นทฤษฎีในการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลง สมรรถนะในการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลง สมรรถนะในความสามารถในการเป็นผู้นำสมรรถนะในเรื่องของการพัฒนาคน และสมรรถนะในการคิดในเชิงกลยุทธ์ แต่นั่นคือหลักวิชาการ การเลือกคำตอบในข้อนี้เนี่ยจะต้องอาศัยทั้งประสบการณ์อาศัยทักษะอาศัยความรู้ อาศัยการใช้ศิลปะ ในการบริหารงานของท่าน ในข้อนี้นะครับ กอไก่บอกว่าจัดให้มีการประชุมร่วมกันเพื่อรับทราบ ปัญหาแล้วก็แนวทางแก้ไข ขอไข่ว่าแนะนำให้เจ้าที่รายงานทุกเรื่องเพื่อทราบปัญหาแล้วก็หาแนวทางแก้ไขร่วมกัน ข้อคอควายบอกว่าประชุมทุกหน่วยงานให้เปลี่ยนแปลงข้ององูบอกว่าด่าต่อหน้าคนจำนวนมากให้หลาบจำ มันสะใจครับ แต่ สะใจตัวท่านครับ แต่สิ่งที่ท่านจะได้กลับมานั้นเนี่ย คง ไม่ใช่สิ่งที่ดีแน่ ประสิทธิภาพในการทำงาน ความรู้สึกที่ดีของผู้ใต้บังคับบัญชาต่อท่าน เขาอาจจะหลาบจำไปในภาพลบของท่านก็ได้ หลักในการเลือกคำตอบในการทำข้อสอบสมรรถนะทางด้านการบริหารเนี่ย ในข้ององูเนี่ยการไปด่าลูกน้องต่อหน้าคนจำนวนมากๆเนี่ยให้เว้นเลยนะครับ อย่าไปทำ ไม่ใช่สมรรถนะของการเป็นผู้บริหารครับ ถึงแม้ว่าท่านอาจจะคิดว่าเป็นการแสดงออก ในการเป็นผู้บริหาร ในการแสดงบทบาทในการแสดงถึงการเป็นผู้ที่มี พลังในการสื่อสารกับลูกน้อง เป็นคนที่ลูกน้องจะต้องเกรงจะต้องกลัว แต่นั่นน่ะคือวิธีการคิดที่ คิดผิดนะครับ ในเรื่องของการด่าลูกน้องต่อหน้าท่านกำนัน ถ้าเกิดท่านเลือกข้อนี้นะครับถ้าเจอข้อนี้เนี่ยไม่ควรเลือกนะครับ ประชุมทุกหน่วยงานให้มีการเปลี่ยนแปลง อันนี้ก็ดีขึ้นมานิดนึงครับแต่ยังไม่ถึงที่สุดนะครับ การแนะนำให้เจ้าที่รายงานทุกเรื่องเพื่อทราบปัญหาแล้วก็หาแนวทางแก้ไขตรงนี้นะครับเป็นข้อที่เหมาะสมที่สุด เพราะในบทบาทของการเป็นผู้บริหารของท่านนั้นเนี่ยท่านจะต้องรู้เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในองค์กรในหน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ บางครั้ง เรื่องเล็กๆมันก็อาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ก็ได้ เช่น รูรั่วของเรือเพียงแค่นิดเดียวเนี่ย ถ้าหากเรือแล่นออกไปในกลางมหาสมุทรก็อาจทำให้เรือจมได้ ในข้อนี้นะครับใช้ คำตอบในข้อขอไข่นะครับแนะนำให้เจ้าที่รายงานทุกเรื่องเพื่อทราบปัญหาและก็หาแนวทางแก้ไข ส่วนในข้อที่2ครับในพื้นที่ของท่านเนี่ยมีหน่วยงานหลายหน่วยงาน ทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคมองค์กรสาธารณประโยชน์ ชมรมกลุ่มต่างๆโรงเรียนโรงพยาบาลอนามัย ท่านจะดำเนินการอย่างไรเพื่อให้เกิดการบริหารในพื้นที่ที่มีการประสานงานทำงานอย่างเป็นระบบ แน่นอนครับในการทำงานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการทำงานใน องค์กรหรือการทำงานในเพื่อนร่วมงานหรือองค์กรร่วมในพื้นที่ จำเป็นจะต้องมีการบูรณาการร่วมกันครับ สิ่งที่จะทำให้เกิดการบูรณาการร่วมกันนั้นก็คือการประชุมร่วมกันเพื่อรับทราบปัญหาและก็แนวทางในการแก้ไขร่วมกันครับในข้อที่2นี้ ข้อกอไก่น่าจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุด ใกล้เป็นข้อที่มีน้ำหนักมากที่สุด ในข้อที่3ครับ ในข้อที่3ในข้อนี้นะครับที่บอกว่า หน่วยงาน ของท่านเนี่ยมีวิสัยทัศน์ แล้วก็มีวิธีการทำงาน มาใหม่แต่คนรุ่นเก่า รับไม่ได้ แล้วก็ไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง แม้จะทำทุกวิธีการแล้วก็ตาม ในข้อนี้นะครับ ในข้อนี้เนี่ย หน่วยงานที่มี นโยบายมาใหม่ก็ดี มีแนวทางมาใหม่ก็ดีมีระเบียบกติกามาใหม่ก็ดีเนี่ย ในการวิเคราะห์คำตอบในข้อนี้ให้ท่านนำเอาสมรรถนะ ใน การเป็น ผู้นำในการเปลี่ยนแปลง ไปใช้นะครับ ในสมรรถนะในการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงเนี่ย จะแบ่งออกเป็น5ระดับ คำว่า5ระดับในตรงนี้นะครับ ก็เหมือนกับบันได5ขั้น ท่านจะขึ้นไปเหยียบบันไดขั้นที่5ได้ท่านจะต้องก้าวผ่านบันไดขั้นที่1ขั้นที่2ขั้นที่3ขั้นที่4แล้วก็ท่านไปถึงขั้นที่5ความหมายในแต่ละระดับของสมรรถนะในการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงเนี่ยในระดับที่1ก็คือท่านจะต้องมีความเข้าใจ ว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นมันดีอย่างไร การเปลี่ยนแปลงนั้น ก่อให้เกิด ผลในทางที่ดีอย่างไร เมื่อท่านมีความเข้าใจแล้วนะครับการที่ท่านเริ่มต้นที่ตัวท่านเองเนี่ยถือว่าท่านมีสมรรถนะในการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงใน ระดับที่1นะครับ เมื่อท่านเข้าใจในตัว ในเมื่อตัวตนของท่านเนี่ยเข้าใจในเรื่องราวที่เกิดขึ้นใหม่แล้วเนี่ย ถือว่าอยู่ในระดับที่1แล้วท่านสามารถที่จะไปขยายให้คนรอบข้างหรือให้ทีมงานหรือให้ผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านเนี่ย ได้เกิดความเข้าใจไปด้วยอันนั้นเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับที่2หรือเป็นบันไดขั้นที่2การไปกระตุ้นสร้างแรงจูงใจให้เกิดการเปลี่ยนแปลงตามไปด้วยเป็นขั้นที่3เมื่อมีการทำงานเมื่อมีข้อ ทำงานมากขึ้นก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคแต่ท่านสามารถที่จะเตรียมการป้องกันอย่างเป็นระบบได้อันนี้ก็อยู่ในระดับที่4และการสร้างความยั่งยืนได้ก็จะเป็นอยู่ในระดับที่5ในข้อที่3นี้นะครับคำตอบในข้อนี้หลักในการวิเคราะห์เนี่ยก็คือเอาสมรรถนะของการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลง เข้าไปวิเคราะห์เข้าไปจับครับ สิ่งแรก ท่านจะต้องทำความเข้าใจครับ แล้วก็ให้ทีมงานได้เกิดความเข้าใจตามไปด้วย คำตอบในข้อที่3คือข้อกอไก่ครับ ในข้อที่4ครับ นายกเนี่ยเป็น นายก อบต.แห่งหนึ่ง มอบให้ท่าน ดำเนินการสรรหาพนักงานจ้างตามภารกิจ โดยให้ ดำเนินการ ให้ได้บุคคลตามที่ท่านต้องการที่นายกต้องการ ที่ผู้บังคับบัญชาท่านต้องการท่านจะดำเนินการอย่างไร ในข้อนี้นะครับเป็นสมรรถนะ ที่ข้าราชการท้องถิ่นทุกคนต้องมีครับ นั่นก็คือ สมรรถนะใน การเป็นข้าราชการที่ดี สมรรถนะการยึดมั่นในคุณธรรมในจริยธรรมครับ การยึดมั่นในสิ่งที่มันถูกต้อง คือการเป็นข้าราชการที่ดีครับ ก็คือการประกาศดำเนินการตามขั้นตอนอย่างถูกต้อง ส่วนความสามารถจะได้ใครมาอย่างไรนั้นเนี่ยก็อยู่ที่ความสามารถของผู้ เข้ารับสมัครหรือผู้ที่เข้ารับการสรรหา ในคำถามที่5ครับ ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง ปัญหาความขัดแย้งเนี่ยมีทุกองค์กรครับ แต่ท่านจะใช้วิธีการในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งอย่างไร ในการเลือกคำตอบในข้อนี้เนี่ยเมื่อท่านไปเจอปัญหาไปเจออุปสรรค ก็ควรที่จะรีบแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง ให้เร็วครับ ควรที่จะเอาปัญหาขัดแย้งเนี่ยออกจากบุคคลให้ได้ ไม่ควรที่จะนิ่งเฉย ไม่ควรที่จะเรียกคู่กรณีมา คุยเพียงแค่ฝ่ายเดียวและเกิดว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ไม่ควรที่จะรีบแก้ไขปัญหาไม่ควรที่จะรีบรายงานผู้บังคับบัญชา แต่ถ้าเกิดว่าเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วมันขัดแย้ง คำว่าขัดแย้งในองค์กรเนี่ยขัดแย้งเรื่องงานเรื่องส่วนตัวเรื่องอะไร แต่วิธีการที่ดีที่สุดเนี่ยคือต้องเอาปัญหาออกจากบุคคลให้ได้ รีบเคลียร์ให้จบให้เร็วนะครับ นี่คือตัวอย่างของ การทำข้อสอบในรูปแบบของการทดสอบสมรรถนะด้านการบริหาร ท่านจะเห็นทิศทางของการ ออกข้อสอบว่าจะเป็นการจำลองเหตุการณ์ แล้วให้ท่านเลือกว่าท่านจะเลือก คำตอบอย่างไร เอาล่ะครับในคลิปที่4นี้นะครับ ขอเอาไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่วุฒิและเพื่อนนะครับขอบคุณที่กดแชร์เพื่อบอกต่อเพื่อนพ้องน้องพี่ เราจะนำข้อมูลดีๆมาเสริมเติมเต็มให้ท่านอย่างต่อเนื่องนะครับ ท่านสามารถที่จะดาวน์โหลดเอกสาร ไฟล์ PDF ประกอบการชมคลิปนี้ได้ ใน QR Code ที่แจ้งไว้เมื่อต้นคลิปนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนอีกคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ